การแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยเสร็จสิ้นแล้ว อนุทินย้ำเร่งฉีดวัคซีนเข็ม 3 ป้องกันเชื้อโควิดกลายพันธุ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดโครงการม่วง 30 ร่วมใจสู้ภัยโควิด 4 สโมสรมอบผ้าห่มกันหนาวผู้ยากไร้และผู้พิการ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2564 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ทีมราชโอรสกรุงเทพคว้าแชมป์ในการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 5 ประจำปี 2564 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่โรงยิมเนเซียม 3 โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการมอบถ้วยรางวัลในการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 5 ประจำปี 2564 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีพลเอกนิรุตเกษสิรินายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายพงศักดิ์มูลสาร นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุบลราชธานี ดร.สุภกิจจันตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนหน่วยงานภายในจังหวัด คณะนักกีฬา ผู้ฝึกสอนจากทั่วประเทศเข้าร่วมในพิธีซึ่งการแข่งขันมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันแบ่งออกเป็นประเภทชาย 8 ทีม และประเภทหญิงจำนวน 8 ทีม มีนักกีฬาเจ้าหน้าที่ร่วมการแข่งขันจำนวน 288 คน ประกอบด้วยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทีมราชโอรสกรุงเทพ ทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ ทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกรุงเทพ ทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุพรรณบุรี ทีมจังหวัดตาก ทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อคัดเลือกนักกีฬาเป็นตัวแทนนักกีฬาแฮนด์บอลทีมชาติ เพื่อเตรียมพร้อมเข้าแข่งขัน การแข่งขันกีฬาซีเกม ครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนาม ในเดือนพฤษภาคมปี 2565 สำหรับผลการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 3 ประจำปี 2564 ปรากฏว่าประเภทชายทีมราชโอรสกรุงเทพคว้ารางวัลชนะเลิศได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปครองรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกรุงเทพและรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ได้แก่ทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีกับทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษคว้ารางวัลร่วมกันพร้อมเงินรางวัล 10,000 บาท 7,000 บาท และ 5,000 บาทตามลำดับ ส่วนประเภทหญิงชนะเลิศได้แก่ทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกรุงเทพรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นและรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ได้แก่ทีมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษครองรางวัลร่วมกันพร้อมเงินรางวัลเงินสดจำนวน 10,000 บาท 7,000 บาท และ 5,000 บาทตามลำดับ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้มอบธงสัญลักษณ์ในการแข่งขันแฮนด์บอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยให้กับผู้แทนมหาวิทยาลัยแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งต่อไปโดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-30 เมษายน 2565 ที่จังหวัดกระบี่ต่อไป
ท่านดร.ภานุ สุวิสุทธิ์ครับ ประจำมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีมอบรางวัลผู้ปฏิบัติงานสุขภาพจิตดีเด่นในสถานการณ์โควิด -19 นะคะในปี 2564 ย้ำโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเร่งฉีดวัคซีนเข็ม 3 ให้กับประชาชนป้องกันเชื้อโควิดกลายพันธุ์
ญาต เยอะแยะไปหมดเลย
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการมอบรางวัลแก่ผู้ปฏิบัติงานสุขภาพจิตดีเด่นในสถานการณ์โควิดปี 2564 ในเขตพื้นที่สุขภาพที่ 10 จัดขึ้นที่ห้องประชุม 50 ปีโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขคณะผู้บริหารในเขตสุขภาพที่ 10 ร่วมให้การต้อนรับ นอกจากนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวขอบคุณให้กำลังใจบุคลากรสาธารณสุขที่ได้ดำเนินงานดูแลเยียวยาจิตใจของประชาชนทั้งผู้ป่วยครอบครัวและประชาชนทั่วไปรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับผลกระทบทางตรงและทางอ้อมอย่างต่อเนื่องทีมงานสุขภาพจิตต้องดูแลสุขภาพจิตใจผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลจากการเจ็บป่วยการขาดรายได้การตกงานซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในการฟื้นฟูสภาพจิตใจให้สามารถกลับมาสู้ชีวิตได้ปกติได้ รวมทั้งกล่าวขอบคุณในโอกาสที่ประชาชนให้ความร่วมมือรับวัคซีนครบ 100 ล้านโดส พร้อมขอให้โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทุกแห่ง เร่งดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเข็ม 3 ให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง ทั้งภายในสถานพยาบาล รวมทั้งสถานีขนส่งผู้โดยสารและสนามบิน ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแก่ประชาชนที่เดินทางเข้าพื้นที่ เพื่อสร้างความมั่นใจและปลอดภัยห่างไกลจากโควิด
ประเทศเรามีความเสี่ยงจากการเข้ามาของเชื้อ ไวรัสโควิดสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ย เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีน100 ล้านเข็มเนี่ยก็ยังไม่ใช่หมายความว่าเราจะเข้าเป้าแล้วหยุดแค่นี้ เราก็จะต้อง ชักชวนให้พี่น้องประชาชนมารับวัคซีนเข็มที่3นะครับโดยทั่วหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ได้รับวัคซีน เชื้อตาย ก็คือวัคซีนซิโนแวคหรือซิโนฟาร์ม2เข็มเนี่ย ขอให้เร่ง ทำนัดมาฉีดวัคซีนเข็ม3ได้เลยนะครับได้มีการสั่งการเป็น แนวทางการดำเนินงานแล้วว่า สำหรับผู้ที่รับวัคซีนซิโนแวคซิโนฟาร์ม2เข็มเนี่ยให้ รับเข็ม3ได้ทันทีนะครับผู้ที่รับวัคซีนแอสตราเซเนกา2เข็ม เมื่อครบ3เดือนก็ให้มารับเข็ม3ได้ทันที ผู้ที่ได้รับวัคซีนใดๆก็แล้วแต่ หลังจากรับเข็ม2ครบ3เดือนก็ให้มารับเข็ม3ได้ทันทีนะครับเราก็จะ เร่งทำการฉีดวัคซีนเข็ม3ให้กับ พี่น้องประชาชนทุกคนเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแล้วก็ ทำให้มั่นใจว่าเขาจะมีความปลอดภัยจากการ ป่วยหนักแล้วก็ ไม่เสียชีวิตจากหากเขาจะต้อง ได้รับเชื้อมาการจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ย จะต้องมีการขออนุญาต นะครับขอความเห็นชอบจากทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดโดยเฉพาะยิ่งกิจกรรมใหญ่ๆนะครับไม่นับว่าสังสรรค์ภายในครัวเรือนมีคนไม่กี่คน แต่ถ้าจะเป็นเรื่องของ งานบันเทิงรื่นเริงที่มีการรวมกลุ่มของคนมากๆ ก็คงจะต้องมีมาตรการที่จะ เสริมสร้างความปลอดภัยให้เราก็พยายามจะทำให้เกิดผลกระทบที่น้อยที่สุดแต่ว่าเราจะไม่ย่อหย่อนที่จะทำให้คือไม่คอมโพไมซ์ที่จะทำให้เกิด ความอันตรายได้ผมเชื่อว่า กรณีที่จังหวัดสุรินทร์ก็จะเป็นกรณีที่จะทำให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศจะต้อง มีความเข้มงวดเข้มข้นขึ้นกับมาตรการ นะครับที่จะให้มีการ จัดงานต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัย เรื่อง ลดความเสี่ยงของการกระจายเชื้อเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดโครงการม่วง 30 ร่วมใจสู้ภัยโควิดพร้อมประกาศชัยชนะการฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ 100 ล้านโดสค่ะ
ทวีสินวิษณุโยธิน นะครับแล้ว
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด -19 แบบมีส่วนร่วมม่วง 30 ร่วมใจสู้ภัยโควิดที่หอประชุมอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อพบปะและให้กำลังใจผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านซึ่งทำงานอย่างหนักในการช่วยบุคลากรทางการแพทย์ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 พร้อมประกาศชัยชนะการฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ 100 ล้านโดส อย่างไรก็ตามกระทรวงสาธารณสุขจะเดินหน้าจัดบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่ประชาชนต่อเนื่องและให้หน่วยงานสาธารณสุขเร่งค้นหาผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนสื่อสารทำความเข้าใจถึงประโยชน์ของวัคซีนและให้เข้ารับการฉีดวัคซีนร่วมมือกับฝ่ายปกครองและท้องถิ่นจัดบริการเชิงรุกในพื้นที่ที่เข้าถึงยากเช่นชุมชนชาวเขากลุ่มผู้ป่วยบ้านติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางเองได้รวมถึงเปิดโอกาสให้กลุ่มแรงงานต่างด้าวทั้งที่ได้รับอนุญาตแล้วและยังไม่ได้รับอนุญาตเข้ารับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประชากรทุกกลุ่มที่อยู่ในประเทศ จากนั้นนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเดินทางไปเปิดโรงพยาบาลอำเภอม่วง 30 อย่างเป็นทางการพร้อมทางเยี่ยมชมห้องต่างๆในโรงพยาบาลและพบปะให้กำลังใจแพทย์พยาบาลรวมถึงประชาชนที่เดินทางมาใช้บริการที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีเปิดโครงการขยายปรับปรุงตึกผู้ป่วยนอกเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่บริการให้เพียงพอรวมทั้งเตรียมความพร้อมต่อการขยายตัวและเข้ารับบริการของประชาชนที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นซึ่งโรงพยาบาลม่วง 30 ได้มีการดำเนินการให้บริการผู้ป่วยตลอดระยะเวลามากกว่า 38 ปี มีผู้ป่วยมารับบริการมากขึ้นจนต้องเพิ่มจำนวนเตียงรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาล 100 เตียง 30 เตียง 60 เตียงและให้บริการจริง 84 เตียงในปัจจุบันโดยให้บริการประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบอำเภอม่วง 30 จำนวน 84,600 คนด้วยบริบทของพื้นที่อำเภอม่วง 30 ซึ่งเป็นรอยต่อและทางผ่านหลักของประชาชนจากพื้นที่ใกล้เคียงหลายพื้นที่ได้แก่อำเภอหัวตะพาน อำเภอลืออำนาจ อำเภอพนา และอำเภอเหล่าเสือโก้ก ซึ่งมีความจำเป็นต้องรองรับการให้บริการจากประชาชนพื้นที่ใกล้เคียงดังกล่าวโดยมุ่งหวังให้ประชาชนผู้รับบริการได้รับบริการที่มีคุณภาพอันจะส่งผลให้มีสุขภาพที่ดี สโมสรไลออนศรีนครอุบล สโมสรออนเซนทเนียนชยางกูล สโมสรยังสปิริต สโมสรลีโอวิเซนทริโออุบลราชธานี ร่วมมอบผ้าห่มเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ชาวบ้านและผู้พิการ ในเขตเทศบาลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ที่เทศบาลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สโมสรไลออนศรีนครอุบล สโมสรออนเซนทรันเนียนชยางกูล สโมสรยังสปิริต สโมสรลีโอวิเซนทริโอ อุบลราชธานี ร่วมมอบวีลแชร์ ผ้าห่มกันหนาว แว่นตา พร้อมชุดเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ชาวบ้านผู้ยากไร้ และผู้พิการ เนื่องในวันลีโอเดย์ นำโดยรองผู้ว่าการภาคไลออน ภาค 310E นายแสวงวรรณรัตน์ รองผู้การภาคคนที่ 1 ไลออนรัชดาวันกิติอมรพงศ์อดีตผู้ว่าการภาคไลออนสากล ภาค 310E ประเทศไทย ไลออนสมจันทร์จิตมณีโรจน์รองผู้ว่าการภาค 310E รองคนที่ 2 พร้อมคณะ โดยไลออนดร.พลพันธ์เลิศจันทรางกูล นายกสโมสรไลออนศรีนครอุบล ประธานจัดงานวันลีโอเดย์และนายกเทศบาลเมืองศรีไข่พร้อมคณะรอให้การต้อนรับ จากนั้นสโมสรลีโอวิเซนทิโอ อุบลราชธานี ร่วมกับสโมสรไลออนศรีนครอุบล สโมสรไลออนเซ็นทรัลเนียนชยางกูล สโมสรไลออนยังสปิริต สโมสรวิเซนทริโอ อุบลราชธานีปีบริหาร 2564 ถึง 2565 และโคปาคาบาน่าคอนโดมิเนียม หาดจอมเทียนพัทยา ร่วมกันเป็นสะพานบุญสร้างสรรค์สังคมให้มีความอบอุ่นและความสุข มอบรถวีลแชร์ผ้าห่มกันหนาว เครื่องอุปโภคบริโภคณเทศบาลตำบลเมืองศรีไข่นำเด็กหญิงเอมมี่ซึ่งมีความพิการทางด้านรูปร่างแขนขาบิดเบี้ยว โดยมีนายสุภชัยนามแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลธาตุพร้อมนางสาวบุญจิราภาธานีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นางสาวสุดที่รักมาเฉลิม ประธานสตรีบ้านหนองสองห้องร่วมรับมอบ ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 28,350 บาท ขายออก 28,450 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 27,833 บาท 76 สตางค์ ขายออก 28,950 บาท ขอบคุณ www.gotrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 28 บาท 44 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 29 บาท 44 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 30 บาท 68 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 30 บาท 95 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาวันนี้ถึง 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีลมแรง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 16 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:35 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:19 นาที ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันเต็มแรงวันนี้มีข้อมูลดีๆสำหรับผู้ที่ปลูกข้าวและปลูกอ้อยมาฝากกันค่ะ
ปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎ 1888 ค่ะสำหรับข้าวอ้อยนะคะ และ 1888 บวก CS ค่ะสำหรับยางปาล์มให้ใบเขียวเร็ว เขียวทน เขียวนานสม่ำเสมอทุกใบได้มาตรฐานลำต้นโตไวสูงใหญ่แข็งแรงทนทานล้มได้ยากภูมิต้านทานเยี่ยมค่ะบำรุงให้ดินดีรากแข็งแรงละลายน้ำดีพืชดูดซึมง่าย สูตรเด็ดตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคนนะคะมาพร้อมกับคู่หูอเนกประสงค์เต็มแรงไม่แพ้กันใช้ง่ายค่ะใช้ได้ดีตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวนะคะปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎค่ะหาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะ ที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ
เรามุ่งมั่นนำไฟฟ้าไปพัฒนาประเทศ ให้เศรษฐกิจไทยมีระบบไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจอย่างมั่นคง ยามมีภัยเราพร้อมจะสู้อยู่เคียงข้าง เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างคนไทย 61 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย